เคยลองถามตัวเองกันไหมครับว่า มีอะไรที่เราแบบรักมากๆ รักจนยอมทุ่มเทเวลาให้มันได้ทั้งวันบ้าง วันนี้เราจะไปดูเรื่องราวความรักที่น่าทึ่งมากๆ ของแฟนหมอลำท่านหนึ่งครับ ที่นิยามคำว่าทุ่มเทได้แบบสุดๆไปเลย อ้าว ลองนึกภาพตามกันเล่น ๆ นะครับ ถ้ามีคอนเสิร์ตที่เรารักสุด ๆ เลยเนี่ย จะไปรอกันกี่ชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมง แต่ถ้าคำตอบมันคือทั้งวันละครับ ใช่ครับฟังไม่ผิด
แปด ชั่วโมงครับ แปด ชั่วโมงเต็ม ๆ เลยนะ นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวในวันนี้ ที่เราจะไปหาคำตอบกันว่า อะไรกันนะที่ทำให้การรอนานขนาดนี้มันคุ้มค่า
คือเรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับ อายุ หกสิบหก ปีแล้ว มาจากสุรินทร์คุณแม่เนี่ยมาถึงที่จัดงานตั้งแต่บ่ายโมง เพื่อรอดูหมอลำที่จะเริ่มแสดงตอนสามทุ่ม โอ้โห บ่ายโมงถึงสามทุ่มเลยนะ
แล้วรอ แปด ชั่วโมงเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง มันคือภารกิจปูเสื่อจองที่ครับ เพื่อยึดทำเลที่ดีที่สุดให้ได้
มันไม่ใช่แค่การมานั่งรอเฉยๆนะครับ แต่มันเป็นแผนการเลยล่ะ คือต้องมาถึงตั้งแต่เนิ่นๆ เที่ยงเที่ยงบ่ายๆ นี่ต้องมาแล้ว จากนั้นก็ปูเสื่อเลยครับ ประกาศอาณาเขตของเราต้องเอาให้ได้ทำเลหน้าเวที เสร็จแล้วก็นั่งรอเพื่อนๆสมาชิกในแก๊ง ที่เดี๋ยวจะตามมาสมทบกันทีหลัง แน่นอนครับว่าการรอระดับโปรขนาดนี้ต้องมีอุปกรณ์ เรามาดูกันดีกว่าว่าในชุดยังชีพฉบับแฟนหมอลำของคุณแม่เนี่ยมีอะไรบ้าง โอ้โห ดูความพร้อมนี่สิครับ มีครบเลยนะ ตั้งแต่เสื่อ หมอน ของกิน ขนม น้ำดื่ม ที่สำคัญคือยาประจำตัว ทุกอย่างนี้เตรียมมาพร้อมเลยในตะกร้าใบเดียว นี่มันไม่ใช่แฟนคลับมือใหม่แล้วนะครับ นี่คือระดับมืออาชีพของจริง
แล้วมันก็มีเรื่องน่ารักน่ารักเกิดขึ้นด้วยนะครับ อย่างที่คุณแม่เล่าว่า มีคนมาบอก ยายยายฝากดูที่ให้หน่อย เดี๋ยวให้เงิน แล้วเขาก็ให้จริง ๆ มันกลายเป็นวัฒนธรรมของกลุ่มแฟนคลับไปแล้วครับ คือไม่ใช่แค่มาดูคนเดียว แต่มีการฝากจองที่ให้กัน บางทีก็มีรายได้เล็กๆน้อยๆติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วย มันทำให้เราเห็นเลยนะว่าชุมชนคนรักหมอลำนี่เขาเหนียวแน่นกันขนาดไหน
โอเค เราเห็นแล้วว่าเขาทำยังไง แต่คำถามที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ทำไมล่ะ อะไรคือรางวัลของการรอคอยที่ยาวนานขนาดนี้ อะไรที่ทำให้มันคุ้มค่าขนาดนั้น
ผมว่าคำพูดของคุณแม่เองนี่แหละอธิบายได้ดีที่สุดแล้ว ท่านบอกว่ามันคืออาชีพความสุขของเรา คือมันมีความสุขในใจมากๆ เวลาที่ได้ดูหมอลำ คือมันไม่ใช่งานไม่ใช่ภาระเลยนะคะ แต่มันเป็นเหมือนกิจกรรมหลักที่มาเติมความสุขให้หัวใจ การได้เห็นศิลปินที่ชอบแบบใกล้ๆ นี่แหละคือรางวัลที่คุ้มค่ากับการรอทั้งหมด แล้วที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ นี่ไม่ใช่ความชอบแบบฉับฉวยนะครับ ไม่ใช่เพิ่งมาชอบ แต่เป็นความรักที่เริ่มมาตั้งแต่ตอนคุณแม่อายุ ยี่สิบ กว่าๆ แล้วมันก็อยู่กับท่านมาตลอด ไม่เคยจางหายไปเลย แล้วในฐานะแฟนพันธุ์แท้ที่ติดตามมาหลายสิบปี หมอลำในสายตาของคุณแม่ มันเปลี่ยนไปบ้างไหมนะ จากวันนั้นถึงวันนี้ คุณแม่ก็เล่าให้ฟังนะครับว่า ถ้าเป็นหมอลำสมัยก่อนเลยเนี่ย จะเน้นการรำแบบดั้งเดิมเป็นหลักเลย แต่พอมาถึงปัจจุบัน มันก็เปลี่ยนไปนะ มีการปรับให้มันทันสมัยมากขึ้น มีการเต้นที่เอาใจวัยรุ่นมากขึ้น แต่ที่น่าสนใจคือ คุณแม่ไม่ได้แอนตี้นะครับ ท่านกลับมองว่ามันดีซะอีก ดูได้หมดเลย เหมือนเป็นการต่อยอดให้ศิลปะแขนงนี้มันยังอยู่ต่อไปได้ ห้า ห้าคืนติดครับ นี่คือสถิติการไปดูหมอลำติดต่อกันของคุณแม่ สุดยอดจริงๆ ลองนึกภาพความทุ่มเทดูสิครับว่า มันต้องมากขนาดไหน แล้วความทุ่มเทของคุณแม่เนี่ย มันไม่ได้วัดกันที่เวลาอย่างเดียวนะครับ ระยะทางก็ด้วย ครั้งที่พีคที่สุดคือ เดินทางไปดูไกลถึงอำเภอพุทธไทยสงฆ์ที่บุรีรัมย์ร้อยกว่ากิโลเลยนะ แล้วก็ไม่ได้ไปคนเดียวนะครับ ไปกันเป็นทีมเลย มีทั้งครอบครัว มีทั้งเพื่อนๆ ช่วยกันหารค่ารถค่าอะไร แล้วก็ไปสนุกด้วยกัน แต่ถึงจะรักหมอลำแค่ไหน มันก็ต้องมีเรื่องที่ทำให้หงุดหงิดกันบ้างแหละครับ เรื่องเดียวเลยที่คุณแม่ไม่โอเคมากๆ ก็คือ เวลาเจอคนเมาแล้วมาเต้นบังอยู่ข้างหน้า คืออุตส่าห์มารอตั้งนานใช่ไหมครับ แล้วมาเจอคนเต้นบังวิวเนี่ย มันก็เสียอารมณ์กันได้เหมือนกัน แล้วในฐานะที่เป็นแฟนคลับมาตลอดชีวิตขนาดนี้ คุณแม่มองอนาคตของวงการหมอลำที่ท่านรักไว้อย่างไรบ้าง คำพูดนี้เนี่ยทรงพลังแล้วก็ประทับใจมากๆเลยครับ คุณแม่บอกว่าอยากเห็นหมอลำมันพัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆ ไม่หยุดนิ่ง และท่านก็ยืนยันคำเดิม ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็จะตามดูไปเรื่อยๆ โอ้โห เป็นคำพูดที่มาจากใจจริง ๆ พอได้ฟังเรื่องราวของคุณแม่แล้ว มันก็ทำให้เราต้องย้อนกลับมาถามตัวเองเหมือนกันนะครับว่า แล้วชีวิตของเราล่ะ มีอะไรที่เราหลงไหล ทุ่มเทให้ได้มากขนาดนี้บ้าง อะไรคืออาชีพแห่งความสุขในชีวิตของแต่ละคน